นี่คือเจ้าโฟกัสครับ แม่มิสแกรนด์พ่อมาริโอ ตอนนี้อายุโฟกัสครบสามปีเต็ม ที่สุดของหัวที่สุดของหู ต้องยกให้นายครับ โฟกัสโฟกัสโฟกัส อบอุ่นฟาร์มครูชาติวัวงาม ใหญ่ๆหนาๆย่นๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ลูกให้ ออกมานี่หกห้าหกตัวนี่สุดยอดมากทุกตัวเลยครับฝากติดตามด้วยนะครับ ชอบหน้าชอบหูให้นึกถึงโฟกัสโฟกัสโฟกัส